สวัสดีครับ อยากจะมาเล่าอะไรเกี่ยวกับ YouTube เกี่ยวกับเรื่องซับหายกับเขาบ้างครับ ของผมก็หาย ของผมก็โดน ก็คงจะมาจากหลายสาเหตุครับ อย่างที่พี่เขาบอก บางคนสมัคร2ชื่อ3ชื่อ ระบบตรวจสอบได้ก็ตัด ออกไป บางคนมาคอมเมนต์เพื่อน แต่ไม่ดูคลิป เวลาไม่ผ่าน ก็ตัดยอดไลค์ยอดชมไป บางคนก็เหมือนกับว่าปรารถนาดีกับเพื่อนก็คือ มากดติดตามกันแล้ว แต่เวลา ห่างกันไม่มาก คือไม่ทิ้งให้ข้ามวัน เขาก็เหมือนเขามาตรวจก็เหมือนแลกซับกัน เขาก็บอกว่ามันตัดไป บางคนเข้ามาดูเพื่อนแล้วก็ ความปรารถนาดีก็คืออยากดูเพื่อนกลับ ก็เขาบอกว่าตอนนี้ให้ห่างกัน6ชั่วโมงก่อนค่อยกลับไปดูเพื่อน ไม่งั้น ก็จะโดน คือโดนตัดเรื่องเวลา เขาไม่นับรวม เขาใช้ระบบแรนดอม คือคอมพิวเตอร์ก็รู้ว่าเก่งแค่ไหน คือเขาจับระยะ2คนเนี้ย ว่า มาเยี่ยมกันภายใน6ชั่วโมง คือไม่เกิน6ชั่วโมงไป เขาก็ตัดได้แล้ว ถ้าเขาตั้งระบบไว้แบบนั้นก็น่าจะ เท่าที่ผมสังเกตก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ไอ้ที่ โดน ซับหายกัน แล้วก็มีประเภทบวก1บวก2มาบวกให้แล้วนะ แล้วก็ มาปลูกตะไคร้ให้แล้วนะ กลับไปปลูกให้เราบ้าง พูดแจมบังคับอย่างนี้ก็โดนครับ มันมีหลายคำพูดที่ระบบได้ตั้งค่าไว้แล้ว เราไปพิมพ์ซ้ำคำนั้น จะโดนตัด ก็หลังบ้านเขาก็บอกอยู่แล้ว แต่ก็มีคนซิกแซกได้ ก็คือมิวสิกเขาก็ไม่นับเป็นเวลาให้ครับ คือคุณดูได้ดูไปแต่ว่าเวลาก็ไม่ขึ้น เอาเพลงคนอื่น มาใส่ส่วนมากเพลงดังๆเขาก็มีสังกัดมีค่ายอยู่แล้ว เขาก็จดลิขสิทธิ์ไว้อยู่แล้ว ในเมื่อเขาลงใน อินสตาแกรมไว้หรือในคอมพิวเตอร์ไว้มีลิขสิทธิ์ คุณเอาเพลงเขามาเปิด ไปใส่ YouTube คุณก็ไม่มีประโยชน์ เผลอๆคุณโดนใบเหลืองแจ้งทางหลังบ้านละเมิดลิขสิทธิ์ แล้วก็ อีกประเภทหนึ่งก็คือ อันนี้ผมก็ไม่รู้ เมื่อก่อนนี้ผมก็รีบตอบเพื่อนทันทีเลย เพราะว่า ก่อนที่ซับจะโดนวันที่ 15-16 นะครับ ใครมาก็คือความปรารถนาดีก็คือเข้าไปตอบเขาเลย ก็ประมาณนั้นสำหรับเพื่อนที่ผมติดตามไว้ ดูตรงระฆังนี้ครับ อย่างเงี้ย ถ้าใครมาอัปโหลด ผมจะเข้าไปอีก ก็คือ ผมอะดูผ่านเวลาแน่2 นาที แล้วก็เริ่มพิมพ์ แล้วค่อยส่ง แต่มีคนบางประเภทเข้ามาดูทำกับข้าวแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์เนี่ย คือคลิปเขาไม่ดูเลยคอมเมนต์ไปเลย คือถ้าสังเกตว่าระยะ1 เดือนมาเนี่ย ข้อความไปหลังบ้านหรือสแปมมันไม่ค่อยมีใช่ไหมครับ ตรงนั้นเขาไม่ให้รายละเอียดมาก แต่เขามาเอาตรงนี้เลย คุณดูคลิปเพื่อนไม่ผ่านใช่ไหมพอพิมพ์ 2-3 คำคลิปก็ไม่ผ่าน เวลาก็ไม่ได้ส่งไปเลย สแปมไม่ค่อยมีครับเดี๋ยวนี้ ของผมทั้งเดือนเลย ไม่มีสแปมเข้ามา ไม่เหมือนกับตอนเล่นใหม่ๆ เสร็จแล้ว อย่างผมจะมาดูพี่คนเนี้ย ผมก็จะคลิกดูเขา ประมาณ2 นาทีก็จะเริ่มพิมพ์ ก็คือผ่านเกณฑ์ แต่มีเคสหนึ่งถ้าสมมุติว่า อันนี้จะให้มาดูหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหลังบ้าน คือหลังบ้านเนี่ย มันจะบอกอยู่ว่า จะให้รายละเอียดนี่คือหน้าเดชบอร์ดใช่ไหมครับ อันนี้คือวิดีโอ อันนี้ก็คือ playlist อันเนี้ย คือประวัติที่การเข้าชม อันนี้ก็ไม่ค่อยดู อันเนี้ย สำคัญก็คือตรงนี้ครับ ความคิดเห็น เนี่ย เพิ่งส่งมา31 นาที ถ้าผมตอบไปก็เป็นโมฆะทันทีครับ เพราะถ้าระบบตั้งเวลาไว้ที่6 ชั่วโมง คือความปรารถนาดีถ้าไปตอบ เลยก็คือเป็นโมฆะ เพื่อนก็ไม่ได้อะไรเลย เราก็ไม่ได้อะไรเลย ก็คือเวลาครับ คือ เคสนี้น่าจะไม่เหมือนเคสที่ว่าซับหาย เพราะอันนี้ก็คือเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว ที่ลงมาเนี่ย ผมก็จำหน้า เพื่อนได้เกือบครบเหมือนกัน แล้วทีนี้ สิ่งที่มันจะเสียก็คือเวลาที่ไปส่งคอมเมนต์ให้กันมันไม่ขึ้น ตอนนี้เขาตั้งไว้ที่6 ชั่วโมงเขาว่างั้นนะครับ อันนี้คือเพิ่งส่งมา คืออย่างที่ผมให้ดูตรงเนี้ยทีแรกก็คือ ปกติแล้ว ทุกวันเช้ากับเย็นผมก็จะมาไล่คอมเมนต์พวกนี้ก่อนเนี่ย จริงๆแล้วผมคอมเมนต์คนวันหนึ่งเป็น 200-300 เหมือนกัน แต่ข้อความหรือคลิปที่ดูคลิปผม ก็มีไม่ถึง100หรอก บางคนเขาก็เข้ามาขอบคุณค่ะ เขาก็ไม่เข้ามาดูเราเหมือนกัน ก็มีเยอะ แล้วอย่างเงี้ย ผมจะไปหยิกก่อน คือถ้าหยิกเนี่ย ก็อยากให้เข้าใจว่าผมดูคลิปผ่านแน่นอน ผมไม่ได้ดู30 วิด้วย แล้วทีนี้ อย่างที่หลังบ้านนี้ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนนี้จะตอบเลยเนี่ย ผมไม่ปล่อยข้อความให้เพื่อนเข้ามาเยอะอย่างเงี้ย เนี่ยทุกคลิป ตอนนี้ต้องไล่ตอบอย่างนี้แล้วครับ ตอบคนล่างสุดอย่างพี่คนเนี้ย1วัน แล้วการตอบคลิปของผมเนี่ย ผมจะคลิก ที่หน้าเขาขึ้นมา แล้วผมก็กดตรงเนี้ย ผมถามเพื่อนถามพี่ที่เขาทำสำเร็จมาแล้วมันทำได้ก็คือเนี่ย อย่างเงี้ย คือจะดูไว้เลยครับ ก็คือเขาไม่ได้มานั่งดูหรอกว่าเราดูคลิปหรือไม่ดูคลิป แต่มันตั้งในระบบว่าเวลามันผ่านไปเท่าไหร่แล้ว เราเปิดดูหน้าของพี่คนนี้ เปิดดูหน้าของพี่คนนี้ เขาจับเวลาได้หมดครับ แต่ว่าจะให้เขามานั่งจ้องดูว่าเราดูคลิปเท่าโน้นเท่านี้ ก็คือ เปิดคลิปไว้ดูหรือเปล่า อย่างเปิดคลิปแล้วเราไปเข้าห้องน้ำอย่างนี้เขาก็คงไม่มาจับนี่ดูวันนี้ อย่างเงี้ย ผมจะดูอย่างเงี้ยถามว่าทำไมผมดูคลิปเพื่อนได้ถึง7นาทีถึง10นาที คือคนหนึ่งเนี่ย ถ้ามันเกิน กว่า10นาที ผมก็จะดูเป็น2ครั้ง3ครั้ง แล้วปกติแล้ว ผมตอบคอมเมนต์เพื่อน ผมก็จะเปิดไว้อย่างเงี้ย ผมถามเขาแล้วมันทำได้ครับ ก็คือเราก็เปิดดูหลายหน้าต่างหลายบ้านพร้อมกัน หลายคนพร้อมกันได้เนี่ย แล้วก็เปิดเขาทิ้งไว้เราก็มาคอมเมนต์ แล้วถามว่า อันนี้เดี๋ยวจะมาไล่ตอบทีหลังนะครับ อันนี้อธิบายให้เพื่อนๆฟังเฉยๆ ก็คือจะไล่ตอบจาก ข้อความที่นาน จนมาถึง6ชั่วโมงสุดท้ายนี้ ตอนนี้ต้องหยุดแล้วนะครับ เพราะว่าให้เวลามันห่างกันที่6ชั่วโมง เงี้ย อันนี้4ชั่วโมงก็ตอบไม่ได้ละ แต่วันนี้ผมต้องไล่ตอบให้ถึงเนี่ยถึง7ชั่วโมงก็จะหยุด หลังจากนี้ก็พวกเนี้ยก็คงไว้ตอบพรุ่งนี้ แต่ทุกคนที่เข้ามา หลังบ้านผมก็คือหมายถึงว่าเข้ามาชมคลิปผม ผมดูคลิปยาวให้แน่นอนครับ อันนั้นไม่ต้องกลัว แล้วก็ ในสัปดาห์หนึ่งจะมี2วัน อันนี้คือคนที่ติดตามผมแน่ๆ คือหลังบ้าน บางคนเข้ามาติดตาม ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ผมจะกดติดตามแล้วก็ดูคลิปเขาติดตามไปพร้อมเลย ตอนนี้ต้องทิ้งระยะห่างไว้แล้วครับ อันนี้คือเพิ่งมาติดตามภายใน อันนี้วันนี้ ภายใน7วัน เขาจะบอก วันล่าสุด อันนี้ผมตั้งค่าไว้ที่วันล่าสุด ก็คือคนติดตามกลุ่มนี้ แล้วถามว่า เมื่อกี้เนี่ย ผมดูเนี่ย ผมก็ตัดระฆังไว้ทุกคนที่มาติดตาม ใครอัปโหลดบางทีมันก็ไม่เห็น ไม่ได้ดู ทุกเวลา ผมก็กัน ผมจะมา ดู ไอสัปดาห์ละ3หน้าก็คือไล่อย่างนี้ครับ จากคน เก่าหน้าสุดใหม่ คือสัปดาห์ละ3หน้า ผมจะไล่ดูหมดเนี่ยอย่างที่เห็นอย่างเงี้ย ก็คือไล่ดูคลิปเขาถ้าผมมาดูก่อนอย่างนี้ก็คือจะดูแค่ประมาณ 2-3 นาที ก็คือกันไว้ คนที่ติดตามเราเราก็ต้องดูเขา เพราะว่าอย่างตรงเนี้ย มันมาทั้งคนที่ เราติดตามทั้งเขาติดตามเราแล้วก็มีคนที่ผมติดตามแล้วเขาไม่ได้ติดตามผมเยอะแยะเลย ที่มาขึ้นตรงเนี้ย ถ้าจะเอาให้ชัวร์ ก็มาตรงเนี้ยอย่างน้อยก็ได้ช่วยเพื่อนช่วยคนที่ติดตามเราก็คือ คลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าคนจะดูแค่ไหนก็คืออยากเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงยังไงเพราะว่าซับมันหาย อย่างวันนี้ก็ยังหายอยู่ผมเข้าใจว่าจะกดรับเพื่อนในเวลาที่เขากำหนดไว้แล้วระบบก็ ตรวจเจอมันก็แคนเซิลออกไปเลยประมาณนั้น อย่างวันนี้มีเพื่อนเพิ่มขึ้นมา14คน ก็หายไป17คนอย่างเงี้ย ก็หายขาดทุนไป3คนเหมือนกัน อย่างผมคอมเมนต์เพื่อนเนี่ยวันหนึ่ง200-300ถามว่าทำได้ไหมได้ไม่จะทำไม่ได้ผมก็ทำแบบนี้แหละครับก็เปิดหลายหน้าต่างอย่างเงี้ย ก็ คอมเมนต์ไป ในเมื่อบอกเขาว่าอย่างนี้มันไม่ผิดผมก็ทำหรือถ้ามันผิดก็มีคนท้วงติงมาบอกด้วยนะครับผมจะได้เลิกทำ